สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้า สวัสดี FC ที่รักทุกท่านนะครับ มื้อนี้เสี่ยอ้วนนะครับ มียันมา39 แรงนะครับ มีทั้งเบิดอยู่ 12 คันนะครับ มีทั้งหมด 12 คันนะครับ ราคานำเสนออยู่ที่ 298,000 บาทถึง 380,000 นะครับ คันใด 298,000 บาทนะครับ ก็เป็นคันนี้เลยนะครับ เป็นคันที่เสี่ยอ้วนจัดโปรนะครับ จัดโปรแบบแห้งๆเลยนะครับ จัดโปรแบบแห้งๆนะครับ รถผึ่งมาถึงครับบ่ได้ล้างนะครับ นี่คันนี้เลยนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับเป็นรถปี59นะครับ เป็นรถปี 59นะครับ นี่ราคาเดิมที่เสี่ยอ้วนเคยตั้งไว้นะครับ คันที่ 265นะครับ 320,000 บาทนะครับ เอามาจัดโปรให้ FC ให้ลูกค้านะครับ จัดโปร 298,000 บาทนะครับ ราคานี้ลูกค้าได้หยังแน่ ก็ได้ ด้านหน้าในหางไถหลังนะครับ ตรวจเช็คให้นะครับเสี่ยอ้วนที่ล่างให้ล้อขาวๆนะครับล่างให้ล้อขาวๆเห็นให้งามๆนะครับ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยครับ มีรับประกันให้นะครับ รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์อีก 3 เดือนนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองอากาศสายพานพัดลม ตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ หรือสนใจคันอื่นคันถัดมา กะ ได้ครับเสี่ยอ้วนขายอยู่ 340,000 บาทเสี่ยอ้วนก็สิจัดโปรให้ครับเสี่ยอ้วนเบิ่งต้นทุนให้นะครับคันนี้นะครับ ครับ รถทุกคันจะตรวจเช็คให้นะครับ หรือบอกกับคันถัดไปหุ้นครับ 300,000เขาได้เนาะเดี๋ยวเสี่ยอ้วนเบิ่งก่อน 370,000 บาทนะครับก็มีราคาไล่กันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเสี่ยอ้วนให้ยังเบิ่งหลายๆคันนะครับ รถทุกคันก็จะมีความเดิมเครื่องไม่มีรอยแกะนะครับ สภาพสวยครับ คันนี้ 340,000ครับ 340,000เป็นรุ่นล้อสีทองนะครับยางเดิม4เส้นนะครับบ่ได้ล้างคือกันนะครับพอดีงานหลายลูกค้ามาจองรถหลายนะครับ เสี่ยอ้วนก็ค่อยๆล้าง ค่อยๆเก็บงาน ค่อยๆ เช็คให้ลูกค้านะครับ ท่านถัดไปก็ 350,000 บาทนะครับ มาเบิ่งเอาครับมีหลายครับ คุณนะครับ มีหลายครับ สนใจโปรดีๆ จากเสี่ยอ้วนนะครับ 087-2244023 นะครับ ลูกค้ากสิถามว่าเสี่ยอ้วนขายรถอยู่ไสครับ แจ้งข่าวFC บอกลูกค้าให้ทราบว่าดีเยี่ยมแทรคเตอร์นะครับ อยู่อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับ เดินทางมา ถึงอำเภอนาด้วงนะครับ โทรหาเซลอ้วนนะครับ ร้านเซลอ้วนอยู่ตรงไหนนะครับ ร้านเซลอ้วนก็ อยู่ในป่านิดนึงนะครับ ถามกันก่อนเดินทางนะครับว่าพิกัดตรงไสหรือว่าตั้ง GPS เลยก็ได้ครับ ดีเยี่ยมแทรคเตอร์อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยครับก็มาฮอดอยู่ครับ ตั้ง GPS โทรถามนะครับฮอดอำเภอนาด้วงโทรถามนิดนึงก็ได้ครับ เพื่อลูกค้าจะได้เบิ้งรถครับมาฮอดแน่นอนนะครับ เอาสนใจรถเสี่ยอ้วนนะครับกามาเบิ้งนะครับ เปิดหัวเปิดหัว ราคาพิเศษว่ากันไปเลย 39 แรงสวยๆ มีให้เลือกมากกว่า 12 คันนะครับ 39 แรงมีให้เลือกกว่า 12 คัน ทั้งสดทั้งผ่อนนะครับ FC สนใจซื้อสดซื้อผ่อนก็โทรเข้ามาได้นะครับ สีดาวจังใดเสียจังใดก็โทรหาเสี่ยอ้วนนะครับ 087-2244023 นะครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับ ศูนย์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองมากที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อุดหนุนรถสวยๆจากดีเยี่ยมแทรกเตอร์ได้ครับ สวัสดีครับ